แต่ข่าวร้อนกับติ่งข่าวนะครับความลำบากในช่วงโควิดนะฮะผมคงไม่ไปบอกว่าที่ฝั่งธนเขาจะขายอาบอบนวดราคา400กว่าล้านนะฮะหรือคุณวัฒนาจะขายบ่อนที่ปอยเปต2บ่อนนะฮะนั่นก็เดือดร้อนเหมือนกันนะนั่นก็เรื่องของเขาเพราะเขาเป็นคนรวยครับแต่มาดูพระดีกว่าฮะพระที่ลำบากในสถานการณ์โควิดนะครับ ตอนนี้วัดหลายวัดนะฮะเผาจนเตาแตกเขาเรียกเผาจนเมรุพังศพคนที่เสียชีวิตโควิดวันละ200กว่าคนเนี่ยนะครับคิดดูก็แล้วกันว่ากระจายไปวัดไหนบ้างแต่มันเกิดข้อที่ชวนสังเกตและขอเชิญชวนท่านสมภารทุกวัดนะฮะตำรวจทุกสน.ช่วยกันจับตาดูด้วยเพราะว่าศพที่เสียชีวิตจากโควิดเนี่ยเขาเรียกว่าภาษาชาวบ้านบอกว่าตายเช้าเผาบ่ายตายบ่ายเผาเย็นคือเผาวันเดียวเลยนะครับมันค่อนข้างรวดเร็วมากในกระบวนการและในขั้นตอนมันเลยเกิดช่องว่างครับตอนนี้นะฮะตำรวจผู้การจังหวัดหลายๆจังหวัดนะครับและก็สมภารวัดกำลังขมักเขม้นที่จะตรวจสอบรายละเอียดว่าอาจจะมีแก๊งอาชญากรที่ฆาตกรรมคนแล้วโมเมว่าตายด้วยโควิด พอตายปุ๊บก็ซิลเลยนะฮะใส่ชุดซิลไม่รู้อะไรเลยนะฮะและรีบเอาไปวัดวัดที่ไม่มีการตรวจสอบก็รีบเผาเลยเท่ากับทำลายหลักฐานไปเรียบร้อยนะฮะแล้วอย่างนี้จะเกิดขึ้นบ่อยขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นวัดทุกวัดเมื่อฟังผมวิเคราะห์แล้วเนี่ยนะครับจะต้องกลับไปตั้งสติกันแล้วนะฮะท่านสมภารท่านรองสมภารแล้วก็พระลูกวัดทั้งหลายต้องประชุมกันว่าถ้าจากนี้ไปมีศพเข้ามานะฮะจะต้องตรวจสอบหลักฐานดังต่อไปนี้ครับ ใบมรณบัตรนะฮะตรวจสอบจากโรงพยาบาลต้นสังกัดที่ส่งศพมานะฮะ เช็คกับญาตินะครับบัตรประชาชนทั้งหลายทั้งปวงนี้ต้องทำอย่างเร่งด่วนนะครับไม่ฉะนั้นแล้วนะฮะเดี๋ยวเกิดการฟ้องร้องเข้ามาก็จะมาถึงวัดแล้วก็จะพากันวุ่นไปหมดเลยนะครับตอนนี้ผมรู้ว่าทุกท่านเนี่ยงานล้นมือมากทั้งพยาบาลทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครอง แต่วัดก่อนที่จะเผานั้นควรจะมีการตรวจสอบ ลิสต์ที่ผมบอกไว้ดังต่อไปนี้ก่อนเนี่ยนะฮะคือใบมรณบัตรติดต่อจากโรงพยาบาลต้นสังกัดติดต่อญาติของคนเสียชีวิตนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีความชัดเจนนะฮะต้องงดเผาครับแล้วส่งกลับ โรงพยาบาลหรือส่งกลับภูมิลำเนาของศพนั้นนะฮะไม่อย่างนั้นแล้วนะครับมันจะเกิดช่องว่างให้แก๊งอาชญากรรมเนี่ยทำเรื่องราวอย่างนี้ขึ้นมานะครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกวัดบอกชุมชนบอกท้องที่ทั้งหลายไว้นะครับว่าอย่าไปเผาเร็วจนกระทั่ง ทำลายหลักฐาน การฆาตกรรมที่อาจจะปนไปกับคนติดเชื้อโควิดได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ส่วนเรื่องต่อไปนั้นก็เป็นเรื่องที่วัดอีกนะฮะที่ผมบอกว่าเมื่อก่อนนั้นพระเนี่ยใส่ชุด PPE สีขาวเห็นไหมฮะและแยกไม่ออกว่าไหนพระไหนสัปเหร่อเห็นคนใส่ชุด PPE สีขาวขึ้นไปบนธรรมาสน์แล้วก็เอาตาลปัตรมาสวดกุศลธรรมมาญาติโยมก็งงว่าเอ๊ะใครสวดแต่ภายในชุด PPE สีขาวนะเป็นพระฮะนะฮะและคิดดูฮะ PPE ทับไปในจีวรเนี่ยจะร้อนขนาดไหนนะครับเรียกว่าโอ้โห ร้อนจนเขาเรียกว่าร้อน น่าดูเลยนะฮะ สุดท้ายเนี่ยนะฮะแยกกันไม่ออกมันก็กลายเป็นว่าเรื่องมันจะขำก็ขำไม่ออกเพราะมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะฮะพระจะต้อง ทำภารกิจให้ญาติโยมทั้งเรื่องการเผาเรื่องการสวดอภิธรรมเรื่องอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับเนี่ยภาพอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ตอนนี้เขาก็ออกแบบมาอย่างที่คุณบรรจงบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับจะต้องให้ชัดว่าเป็นธรรมกายออกแบบมาเองหรือว่า พ่อค้าทั่วไปเขาออกแบบชุด PPE สีส้มมานะฮะชุด PPE สีส้มนี่ก็เหมือนดูเผินๆแล้วเหมือนชุดกันฝนนะครับแต่ว่าถ้าพระเอาไปใส่มันก็จะสามารถนะเป็นสัญลักษณ์ได้ว่านี่คือพระนะเวลาจะสวดกุศลธรรมมาสวดส่งวิญญาณก็จะชัดเจนว่าเป็นพระแต่ประเด็นก็คือว่าชุดนี้นะฮะ มันขาดตลาดตอนนี้ยังไม่มีใครซื้อ ไปถวายท่านนะฮะพระก็ไม่มีฮะพระก็ยังต้องใส่ชุด PPE ที่ได้ไปทีนี้ถ้ามีชุดอย่างนี้แล้วเนี่ยผมก็ ขอให้สำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยฮะจัดส่งให้วัดต่างๆโดยเฉพาะในพื้นที่ที่รับศพผู้ป่วยโควิดและต้องสวดเนี่ยนะฮะ ก็ให้พระท่านพอได้ชุด PPE อย่างนี้ไปแล้วเนี่ยวันหลังนะฮะจะมีพวกสวดมนต์จะมีบิณฑบาตถ้ามันมีเหลือที่จะใช้ได้นะครับในพื้นที่เสี่ยงก็สามารถเอาไปใช้ได้นี่ก็เรียกว่าเป็นไอเดียนะฮะในยามยากที่ทำให้พระนะครับ ก็ยังเป็นพระอยู่นะฮะยังใส่ชุดสีเหลืองยังใส่ชุดสีส้มอยู่เนี่ยนะครับชาวบ้านก็เห็นก็อกอุ่นใจนะฮะแล้วก็ทำพิธีได้นะครับแต่ว่าขาดก็คือว่าหาคนต้องไปบริจาคให้ท่านสำนักพุทธศาสนาและรัฐบาลเนี่ยควรจะเป็นเจ้าภาพส่งไปให้วัดต่างๆนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องชุด PPE เหมือนกันเวลาพูดถึงชุด PPE แล้วเนี่ย เราอย่านึกว่าแค่ชุดนี้นะฮะในชุด PPE เนี่ยมันยังประกอบไปด้วย นอกจากกาวแล้วนะฮะมันยังมีแว่นนะครับมีหน้ากาก N95 มีถุงมือมีรองเท้าบูทนะฮะและรวมไปทั้งมีหมวกด้วยนะครับมันถึงจะครบชุด PPE ตอนนี้ที่กำลังลำบากอยู่คือกู้ภัยทั้งหลายนะฮะในจังหวัด 29 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยเวลามีอุบัติเหตุและเขาไม่ได้แจ้งเนี่ยกู้ภัยไปชุดเปล่าๆชุดกู้ภัยเนี่ยนะครับไปถึงนะ ติดโควิดครับเพราะว่าคนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยเหยื่อทั้งหลายเนี่ยนะฮะที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย เขามีโควิดบางคนมีโควิดไม่ได้แจ้งไทม์ไลน์ไว้กู้ภัยก็เจอปัญหาเรื่องนี้ ไม่เพราะเรื่องแค่อุบัติเหตุนะครับเรื่องอื่นๆด้วยว่ากู้ภัยทั้งหลายเนี่ยบางทีช่วยส่งคนป่วยไปโรงพยาบาลช่วยรับศพไปวัดหรือส่งคนป่วยกลับภูมิลำเนาเหล่านี้ก็ดีนะครับแต่กู้ภัยระดับมูลนิธิร่วมกตัญญูปอเต็กตึงพวกนี้เขาไม่ลำบากนะฮะเขามีกลุ่มบุคคลกลุ่มศรัทธาที่บริจาคแต่กู้ภัย ตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่ตาม 29 จังหวัดต่างๆเนี่ยนะฮะกลุ่มพวกนี้ลำบากมากโดยเฉพาะนครศรีธรรมราชเนี่ยที่เขาแจ้งข่าวมาเนี่ยนะฮะปราจีนบุรีเนี่ยนะครับพระนครศรีอยุธยาเหล่านี้นะครับ เป็นมูลนิธิเล็กๆทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ใน29จังหวัดเนี่ยเขาต้องทำทั้งส่งศพเข้าวัดทั้งส่งคนป่วยไปโรงพยาบาลทั้งส่งคนป่วยที่โรงพยาบาลเต็มแล้วกลับภูมิลำเนาต่างจังหวัดอะไรพวกนี้ยังต้องการชุด PPE และอย่างที่ผมบอกว่าชุด PPE มันก็มีหลายอย่างรวมกันนะครับไม่ใช่แค่ชุด PPE อย่างเดียว เมื่อตอนโควิดรอบแรกเนี่ยมันหาชุด PPE ยาก แต่โควิดรอบนี้ชุด PPE หาง่ายแล้วนะฮะเพราะคนผลิตทันแต่สิ่งที่ยากก็คือว่าคนจนขึ้นครับหาคนบริจาคยากเพราะคนก็ลำบากนะฮะโควิดเรียกว่าโดนล็อกดาวน์ล็อกแล้วล็อกอีกจนทำมาหากินไม่ลำบากไม่สะดวกเนี่ยนะฮะ มันทำให้คนเนี่ยบริจาคยากเพราะฉะนั้นนี่ก็เรียกร้องนะครับให้รัฐบาลนะฮะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ดีหรือกรมควบคุมโรคก็ดีนะฮะหน่วยงานรัฐที่มีงบประมาณที่จะช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่เหล่านี้เพราะเจ้าหน้าที่เหล่านี้ ช่วยเหลือพี่น้องคนไทยเจ้าหน้าที่เหล่านี้แบ่งเบาภาระงานของท่านภาระงานของรัฐบาลโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแลเขาจะดีกว่านี้ต่อไปนะฮะ นายกรัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีมหาดไทยควรจะหาวิธีว่าทำอย่างไรจะให้เงินเดือนนะฮะให้เบี้ยเลี้ยงพวกกู้ภัยเหล่านี้ที่เขาแบ่งเบางานรัฐบาลนะฮะและเขาไม่ได้มีอะไรเลยเราจะเห็นได้นะฮะตอนที่สารเคมีระเบิดที่ ปากน้ำนะครับกลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มแรกๆที่อยู่ตั้งแต่ ตอนมันระเบิดและอยู่จนกระทั่ง มันจบเหตุการณ์ลงเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ทำงานแล้วเสียสละแต่ว่าไม่มีผลตอบแทนนะฮะที่เป็นงานเป็นการสถานการณ์โควิดเนี่ยเราเห็นแล้วใช่ไหมครับพระก็ดีกู้ภัยก็ดีนะฮะพยายามเข้ามาช่วยงานของรัฐบาลอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นอย่าให้พวกเขาเดียวดายนะฮะอย่าให้เขาสู้แบบมือเปล่าครับ
พี่ติ่งคะฟังแล้ว ในยุคโควิดแบบนี้อยู่ยากลำบากในทุกภาคส่วนทุกตำแหน่งหน้าที่เลยพี่ฟันธงหน่อยพี่ว่างานที่ยากที่สุดลำบากที่สุดน่าห่วงที่สุดตอนนี้คืออะไรคะ
ตอนนี้น่าห่วงที่สุดก็ ผมห่วงประชาชนที่สุดนะครับแต่ผมห่วงว่าถ้ารัฐบาลไม่รีบหาวัคซีนฉีดให้ประชาชนรัฐบาลยังจะออกพรกนิรโทษกรรมอีกอันนั้นรัฐบาลจะน่าห่วงที่สุดครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ